ข่าวคราวในสมัยปัจจุบันมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก ทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันไป ทำให้เด็กสามารถเสพข่าวต่างๆที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองได้อย่างง่ายดาย ทั้งเสี่ยงต่อการถูกชักจูงจากบุคคลในโลกโซเชียลที่หวังผลประโยชน์จากเรา โดยเฉพาะเรื่องเงินทอง ผู้คนนับหมื่นเสียเงินไปจนหมดตัว เพียงเพราะเชื่อการขายฝันเพียงไม่กี่ประโยค เด็กชายคนนี้ก็คือหนึ่งในนั้น
เฮ้ยทำไมไม่ทักกันเลยวะ
ไม่เห็นไงทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยนี่หว่า
อ้าวเพิ่งเห็นหรือไงนะ
เฮ้ยไปเอาเงินมาจากไหนวะ
อ้าว ตัวกูเองครับ
เอ้ย
อยากรู้ไหมล่ะ ความลับอ่ะ
ได้เลย
ไปนั่งตรงนู้นตรงนี้มันคุยกันไม่ได้
ทำไงวะ
อ่ะเปิดเฟซมาเปิดเฟซมาเดี๋ยวเราหาให้
เฮ้ย เปล่าเฮียเข้าผิดแอปโทษเฮีย เฮ้ยเอา
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเจอพอดีด้วย
เฮ้ยเนี่ย
บาบอละอ่ะลองลองเพิ่มไปเพื่อเขารับ
เออ
แต่ตอนแรกอาจจะมีโปรโมชั่นให้เราด้วย
เฮ้ยจริงวะเนี่ยเฮ้ยมึงพี่เขารับ add กูแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลงทักไปทักไปเลยทักไปเลย
เฮ้ยเหี้ย
เออไปขอคำแนะนำเขาเว้ยไปทักไปทักไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะก่อน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มึงกูทักไปแล้วว่ามึงรอพี่เขาตอบ
เออเขารอเขาเขา เขาเอ้ยเขาอ่านไปเลยเห็นไหม
ไอ้เหี้ยเขาอ่านอย่างไวเลยว่ามึง
เฮ้ย เฮ้ย บอกว่า พี่ใช่คนที่เล่นหุ้นหรือเปล่าครับ นั่นแหละนั่นแหละแล้วเขาอ่านโอ้โห
โอ้โหอ่านไวว่ะ
ไวมากอ่ะเฮ้ยไม่ค่อยไว
เฮ้ยเชี่ยมึง
เดี๋ยวมันบอกว่า อยากเล่นหุ้นขอเทรดหุ้นเลยได้ไหมครับอย่างนี้เออแบบเล่นแรกๆไง เขาก็จะมีส่วนลดให้มึง
ใช่ครับ
นั่นแหละ
เฮ้ยเงินเข้าจริงๆด้วยว่ะ
ไอ้ลีทำอะไรวะเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงเราเทรดหุ้นกับพี่สาวคนสวยอ่ะ
เฮ้ย เอาวะเอาวะเอาวะ
อ่ะสวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรามาเรียนกันเรื่องของภัยร้ายในโลกไซเบอร์เนาะหรือว่าภัยร้ายในโลกออนไลน์นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเรานะครับเจอภัยร้ายในโลกออนไลน์กันเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าสังคมของเรานะครับก้าวสู่ในยุคออนไลน์กันมากขึ้น เนาะดังนั้นนักเรียนจำเป็นจะต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับคุณเรียกว่าภูมิคุ้มกันเนาะหรือว่าต้องมีวัคซีนในการป้องกันตัวเองจากการประสบภัยในโลกของออนไลน์นะครับเดี๋ยวครูจะถามหนูว่า พวกหนูเคยเอ่อเจอภัยในโลกออนไลน์อะไรบ้าง นะครับขอคนละหนึ่งตัวอย่างอาจจะเอามาจากข่าวหรือถ้าประสบด้วยตัวเองก็จะดีมากโอเคไหมครับ ใครจะเป็นคนตอบครูคนแรก อ่ะเชิญเชิญเชิญด้านหน้าดีกว่าครับมาด้านหน้าดีกว่า อาจจะได้เล่าให้เพื่อนฟังด้วยเนาะอ่ะเชิญเลยครับ
อ่าเว็บเว็บพนันครับ
อ่ะเว็บพนันเว็บพนันเป็นไงเอ่ย
เป็นเว็บที่แบบว่าเอาไว้แบบโกงเงิน คนอื่นทางออนไลน์ครับ
อ๋อเป็นเว็บโกงเงินใช่ไหมหนูเคยโดนโกงด้วยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยดีมากเยี่ยมมากแล้วทำไมหนูถึงไม่โดนโกง
ผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้ครับ
เออเห็นไหมครับถ้าทุกคนไม่ได้สนใจไม่โลภใช่ไหมถ้าเราใช้คำว่าไม่โลภเราก็จะไม่โดนโกงอ่ะเชิญเชิญครับขอบคุณมาก
เฮ้ยโฟกวันก่อนได้มาสามพันว่ะ
โอ้ยไอลียังน้อยไปน้องได้ตั้งห้าพันนู่นน่ะ
โหนายนั่นก่อนเราอ่ะ
เกี่ยวอะไรอ่ะก็คนมันได้คนมันดีอ่ะเออ
โห เดี๋ยวเดี๋ยวมีวันของเรา
เออเดี๋ยวรอวันนั้นนะ
ทำไมไม่ตอบแปลกๆนะเนี่ย
ตอบไปสิพี่ตอบทำไม เอ้า บอกเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ
ครับ กินข้าวกัน
หิวอ่ะหิวอ่ะ หิวอ่ะหิวอ่ะข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เป็นไงบ้าง เรียนเรียนเข้าใจไหม
ก็งงง มึนๆเรีย
งงเหมือนกัน ไม่ได้ฟังเลย
เด็กหลังห้องก็งี้เนี่ยทำไมไม่ฟังอ่ะ
โอ้ก็ ไม่อยากเข้าใจ
โอเค
ไปกินข้าวดีกว่า
ไป ไปกัน
เฮ้ยแก้วเราลืมของอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเอาของก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวเขาเดินไปก่อนเดินรอโอเค
โอเค โอเคโอเค
ลี
มาทำอะไรอ่ะ
เขาลืมกระเป๋าตังค์อะดิแล้วลีอะลืมอะไร
เขาไม่รู้ว่าเขาน่าจะลืมโทรศัพท์
โอเค
แล้ววันนี้แก้วจะกินอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวตังค์ก่อนแป๊บนึง ไม่รู้จะพอกินอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราเลี้ยงก็ได้
เฮ้ยลีตังค์เขาหาย
โอ้หายที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเห็นบ้างไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ทำไงอ่ะ
ลีทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยก็เล่นหุ้นไงวะ
เอ้ายังไม่เลิกเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย
เอ้าแล้วทำไมต้องเลิกอ่ะ
ก็เมื่อวานเพิ่งโดนไปเนี่ยสามร้อย
ก็เอาก็เมื่อวานเราได้มาห้าร้อยอ่ะ
นี่ไม่เชื่อเราใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเนี่ย
โอ้ก็เราก็ยังเล่นได้ไง
โอเคงั้นเราเราจะไม่เตือนนายละเราถือว่าเราเตือนนายแค่นี้ถ้านายเจอนายอย่ามาร้องไห้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราจะไม่เตือนละ
อะไรอ่ะ เนี่ยอิจฉาเราเราได้ไง
ไม่ได้ฉาเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมพี่เขาไม่ตอบวะ พี่
ไอเด็กนี่มันตื้อจังวะ
พี่เขาเป็นอะไรวะเลโฟหายไปไหนเนี่ย
นี่ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าวันนี้ดูแปลกๆไปไหมเนี่ย
คือครูครับผมเอาเงินไปลงทุนกับพี่คนเนี้ยครับ เนี่ย แล้ววันก่อนเขาก็โอนเงินมาให้ผมอะคืนมาให้ผมห้าร้อยครับแล้ว แล้วเมื่อกี่วันก่อนผมโอนไปให้เขาสี่พันแล้วเขาก็หายไปเลยครับ
โอ้ ไหนดูสิ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกใจเย็นใจเย็นได้แคปหน้าจอเป็นหลักฐานไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวส่งต่อมาให้ครูแล้วกัน
แล้วครูจะทำไงต่อ
เดี๋ยวครูส่งไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาจัดการดำเนินการต่อไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แก้วคือเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรอ่ะ ลีเป็นคนเอาของเขาไปเหรอ แล้วทำไมลีทำแบบนี้ เขาก็มีธุระต้องใช้ทำไมลีทำแบบนี้
เรา เขาร้อนเงินอะ
คือ เขาก็แบบเขาก็ต้องใช้เงินนะเนาะ
ใครตาย
ไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้าบนโลกโซเชียลนะครับเพื่อนๆ
อ่าก่อนที่จะลงทุนกับใครนะครับก็ควรศึกษาให้ดีก่อนว่าคนคนนั้นน่ะ อ่าน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราอยากฝากบอกไว้ว่าโลกออนไลน์มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่ว่าจะทำอะไรควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ไป
เฮียเลิกกล้อง
เกตไฟล์เสียงไอพิมพ์
เดี๋ยวเสร็จ
ไปเลิกกอง
ไป
ไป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 
เย็นแล้วกลับบ้านไป
หยุดยัง
เดี๋ยวจัด แบกกล้องสักทีดิ
ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเสียงได้ปะ
โอ้มึงต้องอย่างนี้ดิเนี่ยแล้วก็เดินออก
สุดท้ายนะครับพวกเราอยากฝากบอกไว้ว่าโลกออนไลน์มีทั้งข้อดีและข้อเสียไม่ว่าจะทำอะไร